อะสวัสดีทุกคน คลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะ ต่อจากคราวที่แล้ว อันนี้เรา อืม แช่น้ำไว้ <laughs> จริง ๆ มันควรจะแช่กี่วันนะสามวันได้มั้งใช่ เมนบอกใช่ แต่ว่านี่พี่แช่เป็นอาทิตย์เลย ไม่มีเวลาเลย ฮะ อ่า นี่คนจะช่วยปลูกใช่ไหม เดี๋ยววันนี้พี่จะเอาไปปลูกละ เดี๋ยวหาตำแหน่งกันว่าจะปลูกหลังบ้านนี่แหละ
โอ้แต่ว่ารากยาวอยู่นะ อาทิตย์หนึ่งอ่ะ
อืม
เนี่ย
พี่คิดว่า เอ่อ อันเนี้ยน่าจะใช้เวลาน่าจะไม่เกินสองวัน น่าจะปลูกฮะ
หมายถึงปลูกเสร็จหรือว่า
ฮะปลูกน่าจะปลูกไม่เกินสองวันแน่นอน แต่ว่าได้กินเนี่ย พี่ไม่มั่นใจว่าจะห้าปีเหมือนต้นแม่มันไหมนะแต่หวังว่ามันน่าจะเร็วขึ้นนะ
อืม
เพราะว่าไอ้ต้นแม่มันอะทีแรกที่เราปลูกเราปลูกในกระถางไง แต่อันเนี้ยเรามาถึงเราปลูกลงดินเลยอาจจะเร็วกว่านั้น ก็รอติดตามไปแล้วกันนะ เป็นต้นสับปะรด Gen สองของเรา
ถือว่าอันนี้เป็นการทดลองเนาะเพราะเราก็
อืม เออ จะได้รู้ว่าปลูกในกระถางกับปลูกลงดินอันไหน
เอออยากรู้
ดีกว่ากัน
อืม
แต่ปลูกลงดินเลยมันก็ดีกว่าแหละนะแต่เดี๋ยวไปดูแล้วกัน
อืม นี่นี่ดูดูดูผู้ช่วยก่อน ดูผู้ช่วย นี่ นี่
ไป เดี๋ยวพี่จะไปปลูกอะข้างนอกก็มีผู้ช่วยเหมือนกันนะ อาจจะวุ่นได้ผู้ช่วยคนนั้น
อันนี้เวลากี่โมงเนี่ยโอ
หญ้า
้
พี่เพิ่งตัดไปนี่ขึ้นอีกแล้ว เดี๋ยวพี่ว่าพี่จะปลูกแถวตรงนี้เลยแล้วกัน
ใกล้ต้นขนุนเนี่ยนะ มันจะไม่แบบ มันจะไม่แย่งกันเหรอ ก็คือปลูกใกล้สับปะรดเลย
ใช่ใช่สับปะรดปลูกใกล้สับปะรดใช่
เอ้ย ไม่ใช่ ก็คือปลูกใกล้ต้นขนุน มีต้นมะเขือพวงด้วย
อันนั้น
ตรงนี้เหมือนปุ๋ยมันดีเอาดีๆพี่ต่อยเนาะ
อันนี้เดี๋ยวพี่ก็เหมือนเดิมอะขุด ไม่รู้เขาปลูกกันยังไงอะแต่พี่ก็จะปลูกแบบที่พี่เข้าใจนี่แหละ จอมป่วนมาแล้ว จอมป่วนมาแล้ว ลบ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 ปอกัน โอ้บอกฟังอะมันดื้อมากโอเคหลุมประมาณนี้ อะเดี๋ยวพี่เอาดินใส่ไปหน่อย เป็นดินขุยมะพร้าวนะ ลองก้นหลุมนิดนึง ลบไปลูกลบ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 ไอ้นี่มันชอบดื้อเนี่ย
เนี่ย เนี่ย คนช่วยขุดเนี่ยคุณ
ก็ลงเลย อะ กินแล้วอะโอ้โห ปลูกยาก เพราะว่ามันพื้นที่มันเป็นไอเนี่ย เป็นหญ้าเป็นอะไรเงี้ย มันดูไม่ออกเลย แต่ก็ปลูกไป พี่ก็เอาดินกำใส่เลยแล้วกันง่ายๆ
คุณดูหมอกตอนนี้ดิ
อืม
อย่างจ้ำม่ำอะ
ตอนนี้กี่เดือนแล้วไม่รู้หมอ กี่เดือนนะคุณ
สี่มั้งสี่เดือนกว่าๆโอ้โห
เนี่ยมาสี่เดือนดูดิ
ดูดูดูความจ้ำม่ำอือหือ
อืมมือพี่อาจจะเรียบร้อยแล้วนะ ประมาณนี้ ห้ามมาขุดของพ่อนะหมอกเข้าใจปะชอบขุดอยู่ด้วยตัวเนี้ย
เอาน้ำมาลดไหมลุง
อืม เดี๋ยวแป๊บ
นี
นี่อันนี้น้ำที่เราลดก็ลดไปเลย
่ นี่ โอ้ยคุณดูมุมนี้ดิ หมอกอย่างจ้ำม่ำอะ
อืมอ้วน เดี๋ยวลดน้ำก่อน โอเค ไม่ต้องให้เยอะก็ได้มั้งพี่ไม่รู้อะเดี๋ยวค่อย ค่อยลดเรื่อยๆ อันนี้ก็ประมาณนี้ก่อน ต้นขนุนนี่ให้ดูต้นขนุนของพี่นิดนึงเจริญงอกงามมากที่มั่นใจว่าเดี๋ยวก็ได้กิน อันนี้อะไรนี่โอ้โห
นกขี้นกปะ
ไม่ใช่อะ อืม อาจจะ
มันนกเพิ่งขี้ไปนะ
ศัตรูพืชเนี่ย อันนี้ไม่ใช่ขี้นก
อ้าวเหรอ
อืม น่าจะเป็นเหมือนเพี้ยเพออะไรสักอย่าง
นี่ ต้นที่ดูเจริญงอกงามกว่าคือนี่
เกิดเอง
ต้น
อันนี้เกิดเอง
มะเขือพวงที่แบบไม่ได้ปลูก
อ่าเทน้ำ ก็ วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหมือนเดิม <laughs> เหมือนเดิมไม่มีอะไร มาปลูก ต้นสับปะรดของพวกเราอีกแล้วนะ
เดี๋ยวจะจดวันไว้
ถือว่าเป็น อ่า ถือว่าเป็นสับปะรดของทุกคนแล้วกัน
อืม
ก็คอยติดตาม ก็วันนี้ประมาณนี้นะ ดูสวยเลย เดี๋ยว มาดูกันอีกทีหนึ่งประมาณปีสองปี
อืม
ยังไงเดี๋ยวพี่จะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆ คอยติดตามไปละ
บ๊ายบาย.